ระหว่างการเดินทางนั้นมันอาจจะมีความสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง มีอุปสรรคมากมาย ผิดหวังหรือสิ้นหวัง อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งไว้ ผมว่านั่นแหละ คือประสบการณ์ระหว่างทางที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น
แต่ก่อนผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยว แต่ก่อนผมก็อยู่แต่บ้าน เรียน ทำงาน วนเวียนอยู่แบบนี้ ไม่เคยที่จะคิดออกไปเที่ยวเดินทาง มีเพื่อนท่านหนึ่งได้ชวนผมไปเที่ยว และผมก็ลองไปดู ปรากฏว่าโลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่เหนือจินตนาการจริงๆ มันเต็มไปด้วยธรรมชาติและสิ่งสวยงาม ที่เราไม่รู้จักและไม่เคยพบเห็นมาก่อน และไม่เคยเห็นด้วยสายตาตัวเองมาก่อน มันรู้สึกดี โล่ง บอกไม่ถูก บรรยายไม่ถูก ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง มันเหมือนร่างกายเราได้พักผ่อนไปกับธรรมชาติ เหมือนที่เขาบอกว่า ธรรมชาติเราไม่อาจรับรู้มันด้วยตา แต่เราสามารถรับรู้มันด้วยใจ ที่ผมมาเที่ยวนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง ระยะทางที่เดินขึ้นมาก็คือ 9 กิโลเมตร ความสูงคือ 1,888 เมตร ถ้าจำไม่ผิด พอขึ้นมาถึงเราก็จะพบกับลานกางเต็นท์ที่กว้างมาก มีห้องน้ำ โปรดติดตามตอนต่อไป
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้ทำการทดลองกับผู้สูงวัยกว่า 100 คนที่ใกล้จะเสียชีวิต พวกเขาได้ถามว่า อะไรคือสิ่งที่คุณเสียใจมากที่สุดในชีวิต พวกเขาตอบว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเคยทำ แต่คือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำต่างหาก ความเสี่ยงที่ไม่เคยได้ลอง ความฝันที่ไม่เคยได้ไล่ตาม คำพูดสุดท้ายในชีวิตของคุณจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า